ว่า ลำดับพันสธรรมเทศนาจะมาตั้งแต่ ทศพลกันเข้านักปราชญ์เจ้าสาธุการเหมัมพันกันโกง ชนกล่าวทวงอัศจรรย์ธนาคารโบธิ นาหามตามปีลินโต ชนยินตุของให้เหตุวัดสี ท่อนไทยพลัดพลาดจากบุรีวันนับเราเอดสีท่อนเท้า นาว สอง ไปไกลจนวิจัยยาวโยด เทวันดาโปรดกุณาโยมาข้าให้โหด โพ บางหอเขาองโกดพาก่อมาลาโลดปดไว้ยังเพศทรงเครื่องวิเศษ เห็นเลือนสีแพ้ไม่ที่ทุกคำเศร้าพอมาหอทวันหนึ่ง เสือสุสกะพามสุสโกนามะคะลึงขลัดเทโพสาทาโว ว่าหันดูลานสัพปุริสะทั้งหลาย โนหลาชนหญิงชายฝูงใดขันมาดังฟังธรรมเงาโนนเปิ้นว่าสิตายไปเป็นหนูเขา โพนสานทาววันดูลานสัพปุริสะทั้งหลาย โนหลาชนหญิงชายฝูงใดขันมานั่งฟังธรรมหญิงเศร้า พ้นว่าสิตายไปเป็นกับแก้ม ผู้หนสานทาววันดูราชาปริษัททั้งหลาย โนหลาชนหญิงชายนุ่มนาวมาทำบุญญาได้เหตุนานเศร้า มันสิได้ผัวผู้เฒ่าเท่านั้นละมากอดเก่งสาคือนางเธอมิตรตามาทำบุญเหตุนานเศร้า จึงได้ผัวผู้เฒ่าเท่านั้นละมากอดเก่งสาเตียงเตียวนี้บ่ได้ เกี่ยหายนับลำ มันติดตามบ่ได้ขาดเพราะฉะนั้นนะนักปราชญ์เจ้าทั้งหลายเอ๋ย การทำบุญนั้นอย่างใดเฮ็ดนานเศร้า ให้เฮ็ดนาสีสมสมจังสิได้ผัวผู้น้อยเมียผู้หนุ่มมากอดอ่อนคิงนาโยมนา บัดนี้ เอาละถึงกันหา ฟังว่าจาที่ต้อง ขอเรียนเชิญพี่น้องสดับทองเรื่องนี้ท่าน ฉันสิได้ก้าวตานถึงกำเนิดชูโชคโศกปกลงหลังขี้เลหลายกายเศร้า เป็นที่ลุ่มปุ่มเป่ามินกุยโสโคกโรคีดกีกาเกินมาห่มทอมผู้เดียว ปากกะปากเบี้ยวเบี้ยวดังกะใหญ่หูเหินตากะเลินหูกะกลางกะดูกข้างเนินวำจักเป็นกำเมียงนา มีมาแต่ปัดเกิดกำเนิดมาเดือดร้อนเครื่องผ่อนเผาตระกูล ฉันจะเล่าแต่ผลข้าเมื่ออยู่ในคันแม่มันฝันนะนะประหลาดใจจวนบา ฝันว่ากินมากว่าเบิดเจ็ดบุงจนพุ่งไข่ลาบเลือดไก่ตั้งวัดสามสามอีเรื่องป่านนั้นกะบ่พอง ลาบเลือดงัวเบิดตั้งสามสี่หมอโยสดจนมืดแปนตื่นขึ้นมาก็เลยหิวเกิดอยากกินบ่มีแล้ว แนวว่ามันมีทองเห็นดันใดได้แต่อยากน้ำลายไหลอยากแต่ก้อยซอยใส่ใส่บอกน้ำ แม่มันแสนปวดร้าวทุนทุกทรกรรมเป็นน้ำแนวสุรกายเพศภายอยู่ในท้อง ปลาของตนสิตายเมียน10 เดือนจวนสิคอดแม่มันเจ็บปวดท้องเกตมือแต่หวนหุ่นเพราะว่ามันออกพ้นแม่ได้ขาดใจตายเกิดเป็นชายบ่คือเก่าพอได้เอาไปเลี้ยง ผู้ไก่เคียงบ่หันต้องจับบ่ายอุ้มกอดหอดบ่กล้าเข้าใกล้ไผพ่อกะไม้มืน แม่นไผไผก็ได้เอื้นว่ามนุษย์อัปเปรียม เป็นกาเลียปลักบาปกรรมเสนำตองพอมันปองปูนเลี้ยงข้าวเดียวก็ตายจากหากแม่นปู่ย่าเฒ่าไปเลี้ยงต่อไป อยู่ต่อมาปู่ย่าได้ไว้จีบสังขารตายายเลยสงสารให้รับเอาไปเลี้ยง เพียงว่าพ่อเขาได้ตายายกะมุดมอดทอดพ่อลุงและแม่ป้าผู้มาเลี้ยงต่อมันทางเอาอามูนั้น เครือญาติสายโลหิตเขาก็เสียชีวิตจากมันไปเกียงผู้ใดเอาไปเลี้ยงก็เพียงกันตายแก่บักโตแสบผ่านพี่น้องหลอดเครื่องคอน ว่าเผาพันนั้นละนา สาธายุ นับตั้งแต่มือนั้นมันก็เล่าจรจัดไปอาศัยอยู่น้ำวัดหมู่พระสงฆ์กระทงบุญทานพระคุณก็เลยให้หนีไปบ่เลี้ยงต่อ ก็แต่ความเดือดร้อนพระสงฆ์ฮ้อนบ่ถือกัน มันก็เลยดนดันออกเที่ยวหาขอลอไปตามคามีคำใส่กะนนนั้นขอขันเอาผ้า ดอกเงินตราเบียบาท
โอ้ยมาบัดนี้จักขอเราภาคพื้นไม่นำมาตะพามชมบ่งามหูบห่างทั้งหัวลานเถิกเถยเถิกเถย มันบ่เคยเห็นหยังจักอย่างตั้งแต่ใหญ่ขึ้นมาหูจักภาษา ให้เล่นหน้ามันก็บ่เคยเว้ายิตาพำเท่ามีตั้งแต่ขอทาน บ่ได้การขอไปตามวัดขอผัดขอวีขอซูซี่ก็ไม่ทั้งเก่าขี้กา ขอมากขอหน่อยว่าตั้งแต่ความเห็นโอ้ยขอหมกมาจำขอมัมมาจี ขอไปตามบ้านบ่ได้ขานพามเถ่าเที่ยวไป ได้เท่าใดพามเท่ากับบาวาบาละสิบกตาบาละหาตำลึง เท่ากึ่งซึ่งขอผู้ขอมาก ขอหอดสากว่าตั้งแต่พามเห็น อาตมาก็สิเป็นคือพามอยู่เนเฮ้ย ส้มแม่ออกที่มานั่งฟังเทศฟังธรรมก็ให้หันมาแว ขอนำแม่ออกผู้ที่ใส่สุดขาวขอเนจักสาว ซุ่มผู้สาวขอเนจักลอยซุ่มเด็กหน่อยขอเนจักพัน ซุ่มใส่เสื้อสีคือกันขอเนจัก200ซุ่มเด็กหน่อยบ่มีให้ไปขอนำพ่อนำแม่มาให้พามสู่ศกเฮ้อ
ขอเธอนั้นเธอนี้ก็มีขึ้นมากหลาย ไว้ก็กลายเป็นเท่า สังขาร เลยลาอ่อนหลังกะโคดเอวกะคงทรงลากว่าตะลัง เงินกะหยัดใส่บังรอยกะสาบอับภัยทั้งภัยไปภัยมาคืออยากหาบ่อนเจ็บเมียน เพื่อนบ่มีสาด้วยถึงข้าวช่วยจนสิแยงแยงไปฝากเจ้าไว้รักษาให้เบิ่งดู เสียวกะเลยบ่หูสาเหตุหายนะนับแต่มันนี่ป่าดอกห่างไกลไล่ลวง ของทั้งปวงมองเศร้าสูญเสียปีปนเคยมั่งมีเกิดทุกข์จนเลยเงินหมู่นั้นดอกผันใส่ใจเกณฑ์จนว่าเมื่อตลอดสิ้นร้อยกระสาบเงินพามมันมาถามเอาคืนหลุดเมื่อยมันยืนเสือขากละเดือเข้านี้บ่มีหยังสิเต้นตอบมอบลูกสาวให้แก่สู้สุขเท่าความเบาลดบ่มี กักกะใจละบัดนี้คุณแก่ไรเมียสาว ฝ่าพาคืนเกหากะตบตองมองมัวขวาวแขนนางหน่อยเมียเพียงบ่ได้แต่งเงใส่ปากตูบหน่อย บ่อนเคยยังเจ้านางนอน จังว่าแก้วกำกรดังนาดอมิตาจิตเต็นคุณบิดาจังคอยมาบ่ขีนใด นางก็โสกีให้ เหลือใจเด้ง บ่เคยขาดวาสนาผู้ขา สั่งมาต่อยตำดินคิดอยากกินแกงหอนอ่อนซ้อนได้กินแจวคิดอยากกินลาบก้อยผัดมาพอแจวกับปัวเสียดายเด้อ ยอดสัวผู้เคยหักเสน่หาเหี่ยมเอ่ยเสียนสตาบ่สมหวังจึงได้พังทลายมังบนภพเพ คงสาง ดอมพามผู้เฒ่าแก่คุณพ่อเมียต้องใส่จึงจำให้อยู่รวมมาอมิตตาพัมพร้อมทำหน้าที่ภรรยามบ่ยิดนาละอาใจว่าผู้ใดสิหัวหล่อ พรามก็พอใจด้วยเสน่หาขอสำว่าพอกับลูกน้อยแนวสิต่อยบ่ให้มิง สุขแต่ในโลกนี้ว่าเม็นอยู่น้ำพามไปมาถามก็สมแซวซึ้นกะใจหัวยาม จนว่าพามเจ้าบ้านดาเมียตนขาเข็นอยากให้เป็นเหตุให้ได้คือนางไทยอมิตตา ยิ่งเจ้าบ้านพร้อมพวกนาพวกถึกดาโกลาหนว่าพวกตนบ่เคยตีกันบ่มีนางบา พากันไปรุมขามิตรดาอยู่ริมทาเรื่องนั้นน่าเสียดเย้ยหญิงถอยต่างแดน โคตรเสมึงยาแค้นจังได้แลนมานำเขาเอากะเอากะพี่พายผู้แก่กายบ่อายบ่มีบ่งนุ่มเนียนเป็นแฟนขันสู่เก่าสร้างเมาผู้เฒ่าได้ลุ่มขาดาประจานละอมิตดาและนอดบ้านในจมสีลมจาพามบุกตาเปลี่ยนนางผู้เราโตมานำย่อย เป็นอย่างเพียงสอยควรตาจังให้จมเล่นไปอุ้มไปจมเจ้าอย่าให้ผู้ใดต้องต่อยเตียม ว่า นสุเมื่อนั้นหลังเจ้าวังคืออยู่ดินดีเป็นอย่างเหมือนนี้เจ้าจังเฮ็ดนาเคียงมามังยัง มังยังไปเห็นสาง ไก่แจวกูเรืออีนางกูเลินเลอว่าอีแก้วกุนเนม ป้าเฮจอกก่อนไม่สอดแมงงอดตอดมือกะอีแก้วกูลืออีนางกูเลิงเลิงว่าอีแก้วกุนเน ไม่เฮจกก่อนไม่บากขันขากขบมือกะอีแก้วกูลืออีนางกูเลิงเลอว่าอีแก้วกุนเน ป้าเฮจกก่อนไม่แตกกับแก่ขบมือไก่แก้วกูลืออีนางกูลือลือว่าอีแก้วกุนเน ป้าเฮจกก่อนไม่ดู แมงผู้ยอดไล่ใส่มือไก่แก้วกูลืออีนางกูลือลือว่าอีแก้วกุนเน หรือว่าอีแก้วกูนี้เสมาโตกะนิ่งแก่นคะนึงถึงโศกเก่านางเอ้ยเลิกเขาว่าเจ้าได้พามผู้โกโกสีมาแย่งเจ้าญาติเอา อมิตดานางก็จึงเว่าจาต่อผัวจราวาจากไข่อกสู่คว้าควันเทา อันนี้นานขี้เข็บนั้นกลางบ่ได้ตอดแมงงอดกาบ่ได้ปักกูนาเขาตีกูนา เขาด่ากูนานาพรำนา คือว่าอีหนึ่งนั้นมันมาจับแขนกูโยกแล้วสามกอกกูอีนั้นก็หาย คือว่าอีหนึ่งนานผมแดงแดงจอกจอกแลบลิ้นออกปัดใส่กูอีนั้นก็หาย คือวางอีหนึ่งนานตำออดปอดดากขอดขอดมันกองคนใส่กูอีนั้นก็หาย คือว่าอีหนึ่งนานนมยันยัน มันตีตาปันลานกำปั้นฟาดหลังกูดังอักจนกูสมัครน้ำลายนั่นก็หาย งว่าจังใดพามเอ้ยกูอยากอายเหลือโลนจึงเฮโหนกับเต้าต่อแต่นี้เก่าเล่นอามสิเศร้ายงว่า กันมีท่าสาใส่ตั้งตีนใส่สวงกูสิยัง อยู่ยังเทียมข้างพังสอง กันบ่มีคนรับใส่กูสิคืนสวงเหินสารบ้านพ่อเมียกูเลวจังแม่นอยู่ยากแท้มนุษย์แน่น อ่างมนุษย์ ยง ยง โอ้ พระจึงได้ลูกโยโอเมตาวันตั้งแต่ไปขอทานสู่จินกะจวนบา ขอท้าสาไปสิให้ยาจะไปไล่ต่างทุกสิ่งอย่างพี่สิสู่ให้นางน้องอยู่สบายอันว่าเขาเด่นอามพี่สิเต้าตักเองเสียร้องเพลงให้ฟังเสียงกล่อมนอนอยู่ในมุงมิตามามันยง เมียใส่ผัวเป็นกำก่อหากเป็นเจ้าขี้กันสิขึ้นบ้านก่อนเงยตาพัมจีได้ยาย เข้าป่าเข้าคีรีวงกฏเพื่อไปขอสองสี่อยู่ป่าดงพงดาววันใจเย้าใจสั่นขันบ่ไปอันเมียจาก ออกปากเกินสั่งน้องไงเนาอ่องใส่ก่อน ฮะ
อมิตดานางเอ้ยถ้าพี่จะข่าวเนี่ยเด้อ พี่สิไปมาฝ่าวไม่ว่าถ้าอยู่
โอ้ยมีตาดานางเอ้ยไปสิหลอนมาซื้อไม่ครั้งยอมครั้งเจ้าอย่าได้นั่งไก่กายให้ว่าแกมันให้เจ้านอนในหันปักตูเฮือนอัดเจ็บขันแม่นเจ้าปวดนอกบ้านกะท้อน้อยขี่ใส่เต็มมาพี่สิเลื่อมไปทิ่มข้าวกับไม้มันเจียงอ้อยหอยยายใช้นมหน่อยเข้ามาเข้าคันหัวเมียง พี่สิเปียงไปฝ้าวมาไว้ถ้าอยู่หน้าอีดูเท่าบาตนาห่มจมจมมาต่อจากนั้นอมิตตาก็จึงเตรียมห่อเข่าให้พี่ปั๊มมานาจังว่าลายลายแนวยัดใส่ถุงปั๊มเท่าเอาบัญชีมาเว้าตามดูตวนที ฟังนางอิตาชีฉันจะกล่าวบทไป ฟังนะจูจุกฉันจะยกกระเบียงกลางมาเรียวตายเอามีกระเมาเขาพองเป็นของปามกินมีกระถินกระเศษดอกเกตพามดมแล้วก็ต้มหนึ่งห่อปลาหม้อหนึ่งชามจะยัดใส่ในยามให้พามไปกินนะพร้อมสีวินเวียนวายไปไว้มาง่ายไปหอดโคกเงียนเยินไปหอดโคกเงียนเยินให้ตายซ้ำบักหามึง นอ ก็ว่าสิมุมจากเขตเคหาย่างกลับไปกลับมาสั่งเสียพื้พันขอจบกันเอาไว้โยติกาเวนอีก่อน79บทตอนบาทคาถาปลูกนี้สิลงไว้ ไว้รู้